พระเจ้าค่ะเพคะ
เกิดเรื่องอะไรขึ้นลูก
เกิดเรื่องใหญ่แล้วเพคะ
มีอะไร
ตอนนี้ธเนศมีเมียแล้วเพคะ
ท่านแม่มีเมียแล้ว และที่มั่นหมายกันไว้แล้วมันยังไงเนี่ย
ยังไม่พอแค่นั้นธเนศยังตบหน้าหม่อมฉันอีกเพคะ
มันเกิดอะไรอีก ฮะ มันจะมากเกินไปแล้วเจ้าธเนศ เดี๋ยวลูกจะจัดการให้
จัดการให้หม่อมฉันด้วย
นึกจะพูดให้เป็นลางไม่ให้กำลังใจเลยถวายบังคมพระยะค่ะ
มาแล้วเหรอเจ้าตัวดี สตรีนางนั้น คือเมียเจ้าใช่ไหม
ใช่แล้วพระพุทธเจ้าค่ะ
แต่เจ้าทำแบบนี้ เท่ากับว่าไม่ให้เกียรติเรา และพระหลานหลวงโสรณี เจ้ากล้า ตบหน้าโสรณีได้อย่างไร
หม่อมฉัน
ทำไม เหตุผลอะไรถึงทำแบบนี้
เฮ้ย ก็เพราะพระหลานหลวงโสรณี ตบตีเมียเก้ากับหม่อมฉันมนที่ลาก่อนพะยะค่ะ
ถึงแม้ว่าโสรณี จะทำร้ายร่างกายเมียของเจ้าก่อน แต่เจ้าก็รู้ในศักดินาฐานะไม่ใช่หรือ
เหรอ
ว่าเขาคือใครและเจ้าเป็นใคร เจ้าทำอย่างนี้มาให้เกียรติเรา โทษของเจ้านั้นอุกฤษนะ คันที่เรา อยากจะฆ่าเจ้า ก็เห็นแก่ความดีความดีที่เจ้ามีให้เรามาและมีให้กับแผ่นดิน เพราะฉะนั้นทหาร ถอดยศถอดตำแหน่ง ของขุนพลธเนศ และจับ ตัวมันจองจำตลอดชีวิต
พระองค์ท่าน
ได้โปรดพี่ได้โปรดได้โปรดได้โปรดพระยาค่ะ บัดนี้มาเร็วมาบอกว่า ภายใน1 เดือน กษัตริย์กฤษดามหาราชให้ปัญจลาส่งเครื่องบรรณาการขาดแม้แต่วันเดียวธนูพลอยจะบุกรุกเข้าปัญจลาทันที
กฤษดามหาราช เมื่อถึงกำหนด จะต้องทวงเครื่องราชบรรณาการและจะทำยังไงกันดีในตอนนี้ ข้าจะทำยังไง ข้าไร้ซึ่งแต่เครื่องราชบรรณาการ แล้วใครกันเล่า ที่จะอาสา ไปยับยั้งกองทัพของกฤษดามหาราช
หม่อมฉันมนทิราผู้นี้
ฮะ
ขอเป็นผู้อาสาไปยับยั้งศึกครั้งนี้เองเพคะ
ไม่นะมนทิรา ไม่กฤษดา เกลียดที่สุดคือวีรสตรี หากแม้จะไป ไม่ต่างอะไรกับเอาชีวิตไปทิ้ง
ใช่แล้ว
ที่จะไป
แต่ครั้งนี้ มันเป็นสิ่งที่ฉันทำเพื่อพี่ ถ้าฉันทำแล้วพี่รอดฉันก็จะทำ
ถ้าพี่รอดและเจ้าไม่รอด มันจะมีความหมายอะไรกันเล่า
ฉันต้องรอดสิพี่ พี่เชื่อในตัวฉันเท่านั้นเป็นพอ เชื่อฉันทำเพื่อพี่บ้างนะ ขอเดชะฝ่าพระบาท
ยังไงหรือ
การต้านศึกในครั้งนี้ หม่อมฉันมนทิรา จะขอไปเป็นสืบหอคู่ประตูรบ ถ้าเกิดว่าการครั้งนี้ ภารกิจสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี หม่อมฉันมีสิ่งหนึ่งที่อยากจะทูลขอต่อฝ่าพระบาท
เจ้ามีสิ่งใดที่จะทูลขอข้าพเจ้า
หม่อมฉัน ขอชีวิตของพี่ธเนศไว้ได้หรือไม่เพคะ
ไม่
ในเมื่อเจ้ากล้าขอ
ไม่ฝ่าบาท
ข้าพเจ้า ก็ทำตามสัญญา แต่เจ้ารู้ใช่ไหม ว่ากฤษดามหาราชเป็นกษัตริย์กหายศึกกหายสงคราม ไม่กลัวตายใช่หรือไม่
ถึงมาแม้ว่าหม่อมฉันจะต้องตาย หม่อมฉันก็ยอมเพคะ
หากแม้ว่า เจ้าต้องการที่จะไปสืบหอคูประตูรบทำเพื่อชาติ
ครับ
ข้าพเจ้า จะให้เวลาเพียง1 เดือน
ไม่ช่วยฝ่าบาท
หากแม้ว่าเจ้าทำได้ สืบดู หอคูประตูรบจนสิ้นแล้ว กลับมา ก็จะมีชีวิตดังเดิม แต่ภายใน1 เดือนนี้ เจ้าทำภารกิจไม่สำเร็จ เราจะจับไอ้ขุนพลธเนศเป็นตัวประกัน หาก1 เดือนเจ้าไม่มา นั่นเท่ากับว่าไอ้ธเนศ สิ้นลมหายใจ
ฝ่าบาท
ฝ่าพระบาท
ฝ่าบาท
พี่ธเนศ
ทำแบบนี้ทำไม เราจะไม่ตายนะมัทลา
อะไรมันเกิดขึ้นวะนี่นัตตี้
ไม่ยอมให้เจ้าไป
ไม่รู้อะพี่ มึงต้องไปกับน้อง โอ้ยฉันอยู่กับพี่อ่ะ ฉันกลัวตาย
น้ำตา กราบพระบาท หม่อมฉัน
ช่วยห้ามเมียกูหน่อยสิ
จะห้ามได้ทำไม
นิราชขอ ลา ไปยังศึก รับอาสา ให้ชาวประชาสุขสันต์ น้องยอมตาย ถวายตัว ก็เพราะให้ผัว พ้นผิด น้องยอมตายถวายชีวิต พี่อย่าได้คิด คัดค้าน จึงเสี่ยงชีวิต ลูกคิดมง เดินทาง คู่ ง มือมา
ใจเย็นลูก
แม่
ไปหาทางแก้กัน
แม่
น้ำตาหยด หมดหนทางกอดเมีย เป็นครั้ง สุดท้าย เพื่อชาติเพื่อผัว ไม่กลัวภัย แม้จะถูกไฟ เผาผลาญ
ฉันไม่ไปแล้วนะ
น้ำตา ไหล หายใจไม่รอง เมียต้อง เดินลง เหวลึก ตามคำสั่ง ไปยังศึก พี่เองยังนึก สงสาร เมียไปตามกฎ ผัวคงหมดโอกาส คิดจน ประสาท พิการ
ฉันไปก่อนนะพี่
เฮ้ย คุณจะไปคุณธิดา
ฉันลาก่อนนะพี่
คุณธิดาคุณธิดา
ตามไป